คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันศุกร์แล้วนะครับ ตลอดทั้งสัปดาห์มีเรื่องอะไรที่คุณผู้ฟังรู้สึกอยากขอบคุณพระเจ้า รู้สึกซาบซึ้งกับการช่วยเหลือของพระองค์อย่างอัศจรรย์กันไหมครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเลยนะครับ แต่ถ้ามีคุณผู้ฟังสามารถเป็นคำพยานสั้นๆ หรือจะยาวๆก็ได้นะครับ โดยสามารถส่งมาเล่าให้เราฟังได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เพื่อให้ตัวผม ทีมงานและผู้ฟังทุกท่านได้มีโอกาสร่วมขอบคุณพระเจ้ากับคุณผู้ฟังด้วยนะครับ สำหรับพระธรรมที่ผมอยากชวนคุณผู้ฟังมาใคร่ครวญสั้นๆด้วยกันก่อนนอนในคืนนี้ มาจากพระธรรมสดุดีบทที่ 139 ข้อที่ 14 ครับ บอกว่า ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์อย่างอัศจรรย์น่าครั่นคราม บรรดาพระราชกิจของพระองค์อัศจรรย์ข้าพระองค์ทราบดี อีกครั้งนะครับ ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์อย่างอัศจรรย์น่าครั่นคราม บรรดาพระราชกิจของพระองค์อัศจรรย์ข้าพระองค์ทราบดี คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าทรงสร้างเรามาอย่างอัศจรรย์น่าครั่นครามนะครับ และเรารู้ว่าพระราชกิจหรืองานใดๆที่พระองค์ทรงทำอยู่ในชีวิตของเรา ก็เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์น่าเหลือเชื่อครับ ถ้าในวันไหนที่ผู้ฟังรู้สึกว่าไม่รู้จะขอบคุณอะไรพระองค์ คุณผู้ฟังก็สามารถขอบคุณพระองค์ที่พระองค์สร้างคุณมาอย่างดีเยี่ยมได้นะครับ เรียกว่าสร้างมาอย่างดีเหลือเชื่อเลยล่ะครับ การทรงสร้างของพระเจ้าอัศจรรย์ในชีวิตของเรานะครับ พระเจ้าสร้างมือ สร้างปาก สร้างหู หรือสิ่งต่างๆให้ประกอบกันเป็นเราขึ้นมา อย่างที่ไม่มีใครเหมือนเลยนะครับ เราเป็นการทรงสร้างที่สวยงาม เฉพาะเจาะจงและโดดเด่น พระเจ้าสร้างคุณมาอย่างอัศจรรย์เพื่อเป็นพระพรต่อคนรอบข้าง หรือสิ่งรอบตัวครับ ฉะนั้นขอให้คุณมั่นใจในการทรงสร้างที่พระเจ้าทำในชีวิตของคุณนะครับ และผมเชื่อว่าถ้าเรามีโอกาสได้ใคร่ครวญชีวิตของเราตลอดทั้งวัน เราจะพบพระพรของพระเจ้า และมีเรื่องราวที่จะสามารถขอบคุณพระองค์ได้ครับ คืนนี้อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับเพื่อนๆ และพี่น้องผู้เป็นที่รักของคุณผู้ฟังด้วยนะครับ งั้นเรามาอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ก่อนนอนสั้นๆด้วยกันนะครับ พระเจ้าครับ เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับการทรงสถิตและการช่วยเหลือของพระองค์ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา และเราอยากขอบพระคุณที่พระองค์สร้างเรามาอย่างอัศจรรย์น่าครั่นคร้ามน่าเหลือเชื่อ และเรารู้ดีว่าพระราชกิจมากมายที่พระองค์กำลังทำอยู่ในชีวิตนั้นดีเลิศเสมอและน่าอัศจรรย์จริงๆขอให้เราได้มีประสบการณ์กับความน่าอัศจรรย์ของพระองค์อย่างมากขึ้นและอย่างเจาะจงด้วย เราอยากรู้จักพระองค์มากขึ้นและอยากจะมีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระองค์มากขึ้นด้วย ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักมากมายที่พระองค์ทรงมีในชีวิตเรา เราอธิษฐานทั้งสิ้นในพระนามพระเยซู อาเมน แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGN Podcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ